มีนาคมที่สุดของความระทึกใจกับ BXCITE สืบหาความจริง คดีอาชญากรรมที่เคปทาวน์แอฟริกาใต้ เมืองสุดสวยแสนอันตราย เกิดอะไรขึ้นกับคู่รักเชื้อสายอินเดีย
รายละเอียดที่น่ากลัวปรากฏออกมา ตองโกสารภาพว่ามีส่วนร่วมในการปล้นรถ แต่เขาชี้ไปที่สามีป้ายแดง เชอเรน เดวานี
ในฆาตกรรมในวันฮันนีมูน ย้อนอดีตชีวิตซีซ่า วีรบุรุษผู้ไม่ปราณีต่อผู้ใด พฤติกรรมสุดโต่งที่ผู้คนผวา ปมชีวิตวัยเยาว์ที่หล่อหลอมให้เขากลายมาเป็นผู้ทรงอำนาจ
ซีซ่าส่งสัญญาณประกาศให้โลกรู้ว่าใครหน้าไหนก็อย่ามาแหยมเขา อย่าประมาทเขาเชียว
ในเปิดบันทึกกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยม ไขปริศนา นักล่าเลือดเย็น ฆาตกรต่อเนื่อง เขาวางแผนล่าเหยื่ออย่างไร และอะไรเป็นแรงจูงใจให้เขามีพฤติกรรมเหล่านี้
มีอะไรบางอย่างในตัวชายคนนี้ อะไรที่น่ากลัว
ในความคิดที่ดำมืด ทำความรู้จักป่าน้ำจืดขนาดใหญ่ ต้นเหตุของการทำลายระบบนิเวศ ร่วมผจญภัย ท่องแม่น้ำต่างเมือง และล้วงเทคนิคการตกปลาจากคุณพ่อ
เออนี่เรียกว่าเอาเสียงล่อจะทำให้ปลาสนใจ พอได้ยินเสียงตีน้ำปลาจะมองขึ้นมา เห็นเหยื่อแล้วก็จะฮุบเหยื่อ
ในสัตว์ประหลาดของนิกเบเกอร์ รวมกันพิสูจน์หาความจริงตลอดเดือนมีนาคมทางช่อง BXCITE Good TV โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สาม เก้า เก้า